จริงอ่ะป่ะ
อันนี้แบบไม่ทอด
เออ
ติ้งไตฟูแบบแทนข้าว
แต่มันผัดมันโถผัด
กินแทนข้าวไอ้มันโถ
พุดดิ้ง พุดดิ้งกินกับนมนี้นะ
พุดดิ้งมะม่วง พี่ต้น
ไม่กิน
พุดดิ้งมะม่วง
ครับ อ๋อ sorry
พุดดิ้งน้อง
ไปดิ
ฮะ รูดให้สุด
อะไร
โอ้ย
อ่ะพูดว่าอะไรนะ
อันนี้อะไรเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
พุดดิ้งอะไรน่ะ
ทำไมต้องดึงเสื้อหาเรื่องเราเหรอ
อันนี้กินกับมันอันมันโถกินกับอันนี้นะ
ทำไมนายหาเรื่องเราเหรอ
ลวกแขกผัดแห้งหรือเปล่า
แล้วมันต่างจากอันนู้นยังไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไร
อันนี้หมูใช่ไหม
ซี่โครงหมูน้ำแดง
พุดดิ้งสงสัยว่าอันนี้คืออะไรสรุป
อ๋อ
ใช่เหรอ
ลืมมา
อะไร
มันโทผัด
ใช่เหรอ ครบยังอ่ะ
ยัง
ชอบมากเพลงเนี้ย อะไร
สลับแล้วเมื่อกี้
มา
ด้านนี้ยืนได้หน่อยใช่ไหมเพราะว่าป้ายอยู่ด้านนี้
อ๋ออันนี้น่ากินอ่ะ
อ่ะ
Yeah.
ไม่ต้องกินข้าวนะร้องไห้
ฉันกินได้บางอย่าง
พุดดิ้งมะม่วง
นั่งสงบเสียลมณ์
น่ะ
ทำไมทุกคนดูแบบหิวกันขนาด อย่าบังป้ายเหรอ
คบกันหรือยังอ่ะ
ฮัลโหลทุกคนครบยัง
ฮะ
ยัง
หนึ่ง
ครบแล้วครบแล้ว
เอายังครับ
หนึ่งสองสาม